นี่แหละ
สี่แล้วครับ
สี่อย่างนี้สี่กับรักอย่างแท้
พี่โชคครับ
โดนแล้วครับวิ่งอย่างเดียวครับ
หมดแล้วนะเนี่ย
เก็บเบ็ดได้เลยครับ
เราเก็บ
จับตัวเยอะเลยเปล่าวะไม่แรงไม่แรงลูกเว้ย ไอ้จ๋า
ย่าวิ่งจัง
อะไรพี่โยกไม่ได้แล้ว
เอา ฮึบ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 ใหญ่เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่เม็ด
หยุดบางที่
หยุดที่โลก หยุดที่โลก
หยุดเบอร์ตัวหยิบดู
อ่าผมโดนเล่เลยก็ยีริบโลเลยแล้ว
มันก็บอกหยิบดูเหรอ
โดนเลยครับ
บอกบอกเก็บเบ็ดกันที่น้องนี่
เอามันแล้วมันแล้วเอา
เอา ครับ
ยาวๆไปเลย
โดนเลยครับ
ไม่มาไม่โดน
โดนเลยครับ มาแล้วครับ อินซี่เหรอว่าจุ๊บอินซี่เหรอ
อินซี่อินซี่ครับ
ไอ้เอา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 อันเด้ง
ไม่ไม่สลุงสลิงอ่ะไม่นี่
โอ้โอ้
เนี่ย
โอ้
เนี่ย
แต่โอ้นะ
ขอกระดาษวิ่งเลย
ไม่โอ้นุ๊กโคเด็กอ่ะดิโอ้มันนวล
ดูนกจังบ่ อย่าเล่นจังบ่
อ่า ฮะ
เล่นอย่างเดียว
อ๋อของผม ถึงเอาจำเบื่อเชี่ยไม่เป็นเอาวิ
เดี๋ยว
ไม่เป็นอย่างเดียวนี่กับเรืออย่างเดียวผมนุกอย่างเดียว
เดี๋ยวได้ไหม
เอาไปมั้ยเออ
เออดีเทนนะเอามือมือมือเป็นจากการ
มันมีมั้ยอ่ะ
ให้มันขึ้นมาก่อนนะ ในซ้ายอยู่ในซ้ายอยู่เนี่ย
ปากขาวัวปากขาวัวปากขาวัวปากวัว
แป๊บ คันบ้าคันนั้นยกขึ้นเลยไหม โอ้ย
ไอ้ปืนซ้ายมันไม่จมไหม
เนี่ยมัน
ป้าไปแต่ไม่ทุกหนีได้โม
มันจะอยู่เท่านั้นเนี่ยป่า
อ๋อ
อืม
โอ้วิ่งเขาที่หลัง
คันนี้เหยียบ
เหยียบมดไป
ลบมาตลกมีเล่นี่
ไม่ไม่เออคันนี้คันนี้กุ้งแช่ไว้
เนี่ยตัวอะไรใช่ไหม
แต่คันที่ตีนมา
เล่ที่เป็นอะไรถึงวิ่งจังเนาะ ไอ้ปืนมันเก็บไปไหนแหละ
ยิกไหมกัน
นี่กันมันนี่กันมัน
ฮ่า
อ่ารุด
อ่
เรียบร้อย
เลย
า
ครับ
อ่ารุดเหรอ
รู้อากาศไหมแล้ว
ไม่ครับ ครับ
ขาดครับ
ครับผมไม่อยู่
ไม่มีสลิงครับ
ทำไมถึงยก
ไม่เห็นตัวเลย
ไม่มีสลิงน้อง
เราคลิปก่อน
เรียบร้อยครับ